สวัสดีครับมื้อนี้เราก็อยู่ที่บ้านไร่ภักดีเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้นะครับสิพามาอัปเดตแปลง หน่อไม้ฝรั่งนะครับที่แนมเห็นอยู่ตรงหน้านะครับคือเป็นหน่อไม้ฝรั่งนะครับเนาะ หลังจากที่เราปลูกไว้ประมาณเดือนหนึงนะครับที่แรกว่าจะถ่ายขั้นตอนการปลูกนะครับ พอดีผมติดธุระนะครับบ่ได้มาปลูกนะครับก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับจะพามาอัปเดตนะครับว่าหลังจากปลูกไปประมาณเดือนเดือนเศษๆแล้วล่ะนะครับ ว่า ต้น ไอ้หน่อไม้ฝรั่งเฮานะครับจะ งามส่ำใดนะครับ นี่นะครับ กำลังขึ้นนะครับกำลังแตกยอดแตกอ่าหน่อขึ้นนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับเฮาบ่ทันได้บำรุงอิหยังนะครับเฮาเพียงแค่ เพื่อจะ ปลูกให้ต้นเขาขึ้นแล้วก็แข็งแรงก่อนนะครับหลังจากนี้นะครับเฮาก็จะพรวนดินนะครับแล้วก็จะหา ฝุ่นหาปุ๋ยปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับมาใส่เฟืองแกบดำนะครับมาใส่เพื่อบำรุงต้นบำรุงยอดเขานะครับ แต่ว่าก่อนปลูกเขาก็มีการบำรุงไอ้ ผสมปุ๋ยคอกไปแล้วที่นึงนะครับ มาเป็นการบำรุงดินนะครับเพื่อให้ต้นเขา งามนะครับ สำหรับพื้นที่นะครับกับบ่หลายนะครับนี่ ซ้ำเห็นนี่นะครับนี่บ่หลายนะครับประมาณ เครื่องงานโอ้บ่ถึงดอกนะครับ นิดเดียวนะครับ นะ สำหรับต้นของเขานะครับก็กำลังเจริญเติบโตนะครับกำลังสมบูรณ์นะครับนะ ก็พื้นที่ก็ยังรกแน่นะครับเพราะว่ามันเป็นในฤดูฝนนะครับมันก็ควบคุมวัชพืชยากนะครับเพราะว่าเราบ่ได้ใส่สารเคมีในการกำจัดวัชพืชนะครับ นี่นะครับมันก็กำลังถอดยอดขึ้นนะครับกำลังแตกหน่อขึ้นนะครับ เราจะให้มันขึ้นหน่อซะก่อนนะครับประมาณ สี่ห้าต้นนะครับหลังจากนี้นะครับเราก็จะ ดูแลนะครับเพื่อจะเอาหน่ออ่อนของเขานะครับ ตอนนี้เราสร้างลำต้นนะครับสร้างอันนี้ให้เขาแข็งแรงซะก่อนนะครับ นี่นะครับกำลังขึ้นนะครับนี่หน่อบักใหญ่เลยนะครับ เกือบซ้ำนิ้วผมนะครับ นะครับ ความอุดมสมบูรณ์ของมันนะครับนะ เพราะว่าเราได้ห้องพื้นปุ๋ยคอกนะครับแล้วก็ ปุ๋ยขี้ไก่นะครับขี้ไก่ห้องไปแล้วนะครับ บ่หลายนะครับ ยานมันใส่หลายๆยานมันเข้มยานมันเปื่อยนะครับยานมันตายเนาะ นี่นะครับ มันก็สิบ่ทันงามนะครับเด้อบางต้นก็สูงนะครับ นะครับ บางต้นก็สิบ่ทันขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังบำรุงต้นมันนะครับบำรุงต้นให้มันให้ต้นเขาใหญ่แข็งแรงซะก่อนนะครับเราจึงจะเฮ็ดเอา ยอดนะครับเราจึงจะแต่งหาตัด ต้นไหนที่มันบ่งามออกนะครับเหลือไว้แต่ต้น งามๆนะครับต้นเอสมบูรณ์นะครับ นี่ต้นนี้นะครับเราก็จะเอาไว้ถ้าเฮ็ดต้นพันธุ์นะครับนี่ ขึ้นไม้นี่นะครับนี่หน่อบักใหญ่เลย ซ้ำนิ้วชี้ผมเลยนะครับ หน่อใหญ่แห้งนะครับ ขนาดบ่ทันได้ ไอ้เฮ็ดเอานะครับบ่ทันได้เฮ็ดเอายอดเพิ่นนะครับ ให้เพิ่นเจริญเติบโตเองซะก่อนนะครับ ให้เอาต้นซะก่อน นี่นะครับก็กำลังแท่งแท่งนอขึ้นนะครับ มีต้นต้นกล้วยมาแซมนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเคยเป็นป่ากล้วยหอมนะครับ นี่เนาะ ตอนนี้เราสร้างต้นซะก่อนนะครับ สร้างต้นก่อนนะครับ อีกประมาณเดือนหน้านะครับ จะสร้าง สร้างนอนะครับ เพื่อจะได้เก็บผลผลิต นี่นะครับนอเพิ่นกำลังก็ขึ้นเด้อ นอใหญ่นะครับนี่ ขาวจุนพูนเลยนะครับ แต่ละต้นนะครับมีแต่ต้นใหญ่ๆงามๆนะครับ นะครับ พื้นที่บ่หลายนะครับ นี่ซ้ำนี่เองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งเบี้ยนะครับ เบี้ย ของไอ้หน่อไม้ฝรั่งนะครับ ที่เฮากาเมล็ดไว้นะครับเนาะ ตอนนี้ก็มีคนสั่งจองแล้วนะครับ แต่ว่าจะจักจะพอให้เขาหรือบ่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเนาะ อ่ะนี่นะครับ ตัวนี้เป็นสำหรับเป็น ไอ้เบี้ยหน่อไม้ฝรั่งนะครับ ที่เฮาใส่เมล็ดหว่านนะครับ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นนะครับกำลังงามนะครับ มันหนาไปแหน่น้อยหนึงนะครับต้นมันก็ยังบ่ทันเจริญเติบโตปานใดนะครับ หกแน่นะครับเด้อ <laughs> แดดแห้งนะครับ แดดแห้งจนขาวเลย <laughs> นี่แม่นเบิดนะครับนี่ แม่นเบิดนะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็มาสั่งไว้นะครับพันต้นนะครับว่าไอ้พันบาทบ่รู้ว่าจะพอหรือบ่นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ